สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด สำหรับคลิปนี้นั้นเราจะมาพูดถึง เรื่อง ของจักรีกันนะคะ ล่าสุดนั้น จักรีก็ได้ออกมาจากศาลแล้ว จักรีได้มีการพูดถึง เรื่องของคดีหมิ่นประมาท โดยจักรีได้บอกว่าตนนั้นได้เจอกับน้าแต่ ส่วนสามท่านนั้นศาลท่านก็ให้คุยกัน นั่นก็คือ ได้ยื่นเงินให้ หนึ่งหมื่น บาท ทางน้าแต่ก็ได้ยอมความและก็ได้ขอโทษยายสมควร เพราะศาลท่านให้เราสำนึกผิด ให้เราขอโทษผมก็กราบขอโทษ และก็ขอโทษที่เคยพาดพิงถึงน้าแต่ น้าแต่แกก็ดีอยู่ต่างคนต่างจบ ส่วนแม่สาวิตรีแม่ของน้องชมพู่ก็ไม่ได้มา แม่น้องได้เงินหนึ่งหมื่นบาทที่ยื่นศาล และก็ได้ถอนคำร้อง และที่ได้อยู่นานก็เพราะ เรื่อง ค่าปรับศาลถ้าไม่จ่าย หกหมื่น บาท เขาบอกว่าก็ติดคุก ที่แรกตำรวจเขาบอกว่าคดีมันต้อง สองหมื่น บาทเท่านั้น แต่ศาลท่านก็เมตตาก็คือให้บำเพ็ญประโยชน์ โดยการให้ช่วยงานตำรวจที่สถานีตำรวจภูธรกกตูม ยูทูบเบอร์ที่อยู่ข้างๆ ก็เลยพูดขึ้นว่าจริงๆนั้น เรื่องขอบำเพ็ญประโยชน์ และที่รอนานก็คือ รอศาลให้มีคำสั่งพิจารณา ซึ่งไม่รู้ว่าจะได้หรือไม่ได้ แต่ได้เขียนคำร้องว่าฐานะของจักรีนั้นยากจน ป่วยและมีโรคประจำตัวด้วย และต่อมาสี่โมงเย็นก็มีรายงานว่า ศาลอนุมัติแล้ว จักรีก็ได้พูดต่อว่าขอบำเพ็ญประโยชน์ที่สถานีตำรวจภูธรกกตูมคดีละหกสิบวัน ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบวัน วันละสี่ชั่วโมง แทนการเสียค่าปรับ หกหมื่น บาท โดยไม่ต้องจ่าย เรามาต่อกันที่ทางคดีของน้องชมพู่กันต่อนะคะ โดยคุณสันตติกุล ได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่มพลังบวก โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่าคดีน้องชมพู่ เป็นคดีที่มีพยานมากที่สุด เลยก็ว่าได้ ฝ่ายโจทก์มีหกสิบกว่าปาก ส่วนจำเลยมีสามสิบปาก ขณะที่ มีพยานซ้ำกันอีกคือ เป็นทั้งพยานฝ่ายโจทก์และพยานจำเลย ถ้าอิงตามข่าว มีซ้ำกันอยู่แปดปาก ดูรายชื่อพยานที่ซ้ำกัน ส่วนใหญ่จะเป็นพยานที่อยู่ตรงจุดวัด จี พี เอส และจุดหลังจากที่วัด จี พี เอส เสร็จ ที่เป็น แบบนี้ อาจเป็นเพราะจำเลย สู้ในประเด็น ฐานที่อยู่เป็นหลัก ฐานที่อยู่ที่จำเลยต้องการยืนยันว่า มีพยานรู้เห็น ก็คือสวนยางที่จำเลยไปวัด จี พี เอส จำเลยจึงต้องหาพยานมายืนยันตรงจุดวัด จี พี เอส นี้ ถ้าดูตามข่าว ก็จะมีจำเลย หนึ่งและสอง แม่น้องชมพู่ ป้าถอน และลุงม็อก พอวัด จี พี เอส เสร็จ ก็มาจุดที่เดินลงมาเจอ ยายกับตาที่เถียงนา อยู่ไม่ไกลกัน ตามข่าวที่บอกว่า นั่งคุยกับตายายคือ แม่น้องชมพู่ คุยประมาณ สิบ นาที ตรงที่วัด จี พี เอส ไม่น่ามีปัญหา เพราะจำเลยและแม่น้อง ต่างก็ถูกเจ้าหน้าที่ พามาจำลองเหตุการณ์ ป้าถอนลุงม็อกก็ให้ปากคำว่า อยู่ตรงจุดนั้นด้วยเช่นกัน ส่วนเรื่องของเวลา หลักฐานจากเครื่องวัด จี พี เอส หรือโทรศัพท์มือถือ ถ้ามีการใช้งาน ยังไงก็หาได้ เจ้าหน้าที่ตำรวจไม่พลาดแน่นอนครับ ถ้า ให้คาดการณ์นะ คนที่จะเป็นพยานเบิกความในศาล ว่าเห็นจำเลยอยู่ในสวนยางตอนวัด จี พี เอส เพิ่มอีก ก็น่าจะเป็นสองตายาย แต่เวลาเห็นคือ เท่าไหร่ ตรงกับแม่น้องชมพู่ ป้าถอนลุงม็อก ให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ ไว้ไหม ตรงกับเวลาที่เจ้าหน้าที่เก็บหลักฐานจากเครื่องวัด จี พี เอส ไหม และตรงกับ ที่สองตายายได้เคยให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ไว้ไหม ถ้าตรงก็คงไม่เป็นไร แต่ถ้าไม่ตรงยุ่งนะครับ โดยคุณสันตติกุล ได้มีการ หยิบยกข้อความ เบิกความเท็จต่อศาล มาให้ ได้อ่านได้ฟังกันด้วยนะคะ โดยได้มีข้อความว่า เบิกความเท็จต่อศาล มาตรา หนึ่งเจ็ดเจ็ด ผู้ใดเบิกความอันเป็นเท็จ ในการพิจารณาคดีต่อศาล ถ้าความเท็จนั้น เป็นข้อสำคัญในคดี ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปี หรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ถ้าความผิดดังกล่าวในวรรคแรก ได้กระทำในการพิจารณาคดีอาญา ผู้กระทำต้องระวังโทษ จำคุกไม่เกิน เจ็ด ปี และปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท องค์ประกอบ ภายหลังที่โพสต์นี้ ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียล ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า ฝ่ายจำเลยจู่ๆโผล่มา ไม่เป็นไรเข้าใจ ได้เงิน แต่จะช่วยเปลี่ยนรูปคดีไหม นี่สิ ฮ่าฮ่าฮ่า คุกอยากติด คุกก็สบายครับ ไม่มีใครว่าพยาน ที่เป็นพี่น้อง ครอบครัวกัน น้ำหนักไม่เท่าไหร่ ท้าไม่ได้ อยู่ที่เกิดเหตุ จบเลยครับ ตายายความจำดีจัง เพื่อไม่ให้เสียความรู้สึกของลูกทุกคน ก็บอกผมจำไม่ได้ ก็ไม่แปลก เพราะแก่แล้ว แต่นี่ฉันเสียดายความรู้สึกเลย เพราะคนเข้าคุก คนไหนก็ลูกนะ ก็ไม่รู้นะ โดนมาอย่าอดควรละกัน เห็นแก่เงินก็ควรไปอยู่ในคุก กับคนว่าจ้าง งานนี้โดนเทกันเป็นร่างแห ใครพูดเท็จเอาผิดให้หมด ทั้งหัวงอกหัวดำ ตัวดีนัก จะรอดูตอนจบ จะนั่งสมน้ำหน้า พวกมัน สักหนึ่งเดือน เอาให้สมกับที่เรารอคอยมานานแสนนาน ฮ่าฮ่าฮ่า บางคนรู้ตัวหรือเปล่าว่า จำเลยเอาชื่อตัวไปเป็นพยานให้เขา ยังไงก็มีพยานเท็จแน่นอน ไปสร้าง บ้านกกอกรอเลยครับ